อ่าสวัสดีครับมื้อนี้อีสานออดหลอดก็ มาแนะนำอีกเมนูหนึงนะครับลาบเป็ด
บ่ทันเคยเฮ็ดอยู่
บ่ทันเคยเฮ็ดเอาลง
จะกำลังสิเฮ็ดบ่มัน
แต่กำลังสิเฮ็ดมื้อนี้
นี่ละ
มีหยังแหน่
นี่สิ่งที่เตรียมไว้
เนื้อเป็ด เนื้อเป็ดนี่เพิ่นสับเอา แต่สิใส่แบบขัวเอาเนาะมื้อนี้
ขัวเอา
เหมือนพี่น้องหลายอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> พี่น้องหลายแฮง
เอาไปให้น้ำให้เดียว น้ำมันออกมัน
เดี๋ยวน้ำมันออกครับ
ใส่ก็แดกความที่ละ
นี่ก็ ลงทานครับ ขัวแบบขัวเอาน้ำมันของเป็ดออกมา แม่นบ่ครับเชฟ
แม่น
ถูกแล้วทำนี่ มันจังหวาน
ขัวเอา
แต่สู้เกินไปกูดีคม
บางคนเขาก็
แล้วก็ยาบ
เขาก็ ต้มนะ เห็นเนื้อเป็นพวงไปต้ม
เป็นบอล ไว้ว่าเมื่อกี้ย่างน้ำลายน้ำเลือดน้ำน้ำเลือดออกช่วยกินเลยมันหวาน
แต่ผมนี่ ขัวเอา
แห้งมันกิน
โอ้ขัวที่ละลายเถอะเด้อ
อันนี้ตัวสุดท้ายมันยามันยังตัวเขาตีเลือดหูกัดเลือดเขา
ออก
ถ้าขัวหลายก็บ่สุกง่ายแม่นบ่นี่
ขัวหลายมันบ่ ง่าย ขัวที่ละ
ขัวทีละครึ่ง
ที่ละ
บวกขาแก้ว
ไฟอ่อนขัวไฟอ่อนหรือไฟแห้ง
ไฟอ่อนแห้งก็บ่ดีไฟแห้งก็บ่ดี ปานกลางครับ หม้อต้มข้างอย่าพ่นอยู่ใกล้กันแฮงมาความระบด
<laughs> บ่กล้าดอก
ตัวกรรมฐานเนี่ยต่อไปจะเป็นลาบนกเขาเธอเอานกเขาฟอร์มต้องมาลาบเด้อ
นี่ก็อีกเครื่องนึงครับ บ่ได้ดอกนกเขาทนนี่นี่
ต่อไปจะเป็นลาบนกเขาเมนูว่าลาบนกเขา
เพิ่นว่าต่อไปเพิ่นสิเอานกเขาทนนี่มาลาบเพิ่นว่าบ่ได้ดอกครับนกเขาทนตัวนี้ <laughs> นี่ก็เป็นพวกผัก เครื่องเคียง
ข้าวคั่วในที่ล่ะ ข้าวคั่วบังนาว
มีครบหมดซุอย่าง
บังนาว
อันนี้เซฟอีกผู้หนึงนี่เมนูหยังนี่
อย่างมือเลยว่ะ
เมนูย่างจิ้ม ของตำหมู
ตัวนี้เสียบก่อยครับครับนี่ก็อีกเมนูหนึ่ง
ก้อย
ต้มกระดูก แกมเนื้อน้อยๆนี่ยังบ่ทันปรุงครับ ตอนปรุงแล้ว ก็ สิเอาออกมาชิมให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวกลับไป เบิ่งขั้นตอนวิธีการขัวอีกทีนึงครับ
ตั้งเลยภาพ
อันหมอ หมอคนนี่ต้องขอหมอใหญ่เรื่องมีอยู่ไปส่งเอา
สิสุกแล้วบ่
สุกแล้วตัวนี้
ยกแรก
สุกแล้วครับ
สุกแล้ว
หมออันนั้น
บ่ให้สุกแห้งมันสิมันแข็ง
สุกแห้งมันสิหยาบแม่นบ่
ใส่บ่เฮ้ย ประมาณนี้
มันยังหน่อยอยู่ครับ
มันมาแบบปรุงแต่ละอันเดียวอันอันเดือดก็บนเดือดดิ เอาถังสองร้อยลิตรมาเลยเว้ย ตลาดเป็ด โม่อันเขามาแล่นก็ได้ เอ้ยลงไปก็เลยก็เลยก็เลย
ไป
ไหนกินแล้วเป็นไง
โอ้เออพ่อพ่อโอเค
เป็นนี่ใส่ซีโร่หาโลพุ่นเลยครับพี่น้อง
ตามบนนี้เลยนะ
เป็ดตัวนี้มันจากโล
จังหวะด้วยไอ้
ผู้ใดพวกประมาณจักโล
สู้น้ำซองไม่ได้ว่ามันจะเอาแบบไหนเลย แผนที่ประเทศไทย เขียนในตัวเดียวกันลงสู้หน้าไปหมดเลย
นี่ ขาเผาแล้วหรือเปล่า
เผาพ่อใหม่ๆเด้อ
เอาพวกใหม่
โอเคโอเคนั่นนะ
ๆเผื่อสมาชิกออดหลอดอีกสองคนครับ
เขามีขูดออก
ใหญ่ที่
เดี๋ยวจับมาทีก่อน
เสร็จกระบวนการขัวเรียบร้อย เดี๋ยวทิ้งให้มันเย็นก่อน
ต้องทานมันเย็นก่อนแมันบ่
มันเย็นเย็นก็อุ่นๆนิดหน่อย
เฮ้ยเบิ่งหน้าตาคนซอยเบิ่ง
บ่ค่อยทีปานไหนเหมือน
อู้มื้อนี้คนซอยบ่ค่อยดีปานใดล่ะ
โอ้ยอันนี้อันตรายเด้อนี่
อิหยัง
ฝอยอันนี้
ไปกันหมด
อืมมันคือมีติดอยู่นี่นี่
นี่ครับเป็นหมอที่สิเอาคนลาบก้อยมื้อนี้ ใส่ไง
เขาเขาเขียนชื่อเขาคือเขาไม่ถูกต้องว่า
หมอใส่ได้บ่นี่วะ
นี่ของอีชาย ของอีกี้มันเขียนถือว่า
ซับแล้วก็ต้องเอาไปตำแม่นบ่
รับแล้วก็ตั้มละเอียดครับตัวนี้ชา
ไม่อยู่
มาก่อนนะมีไม่เผา
เดี๋ยวตั้มคานี่ก็แล้วมันเย็น
ถาม
ชาเนื้อเป็ดมันเย็นอยู่
โอ้ย
โอเคตั้มพอแตกๆครับพ่อ
ก็กล่องให้ได้
ก็มี อืม
นี่
ประมาณนี้
คือข่า
ตามพอแตกๆ
ผู้ใดบ่มีข่าก็ลองตำเบิ่งครับ เย็นแล้วแม่น
ไปอย่างหัวเว้ย
โอเค เนี่ย
สีอุ่นๆเนี่ยจังหน่อย ยังหอมอยู่เลย
จริงๆบ่ทันแล้วว่ามันคือบ่ทันแล้ว
ดูหมอใช้ง่ายยังเหลือเกือบครึ่งนึง
ตับตัวนี้มัน ตัวนี้มันเป็นหมู บ่ได้บ่ได้ตีนะเขาคันคอเลือดมันก็เลยเขา
บ่ขันมึงเอามาอย่างบ่อันนี้ขันอันหลวงมันจะพัง
พี่รัฐไปแลนรถบ่
ไปแลนดิ รถแลนคันเดียว
อ้นทอดหมูพริกง่ายนะ อย่าให้ใหม่ได้ทอด ใหญ่มาได้หนังกระทะเท่านั้น
อะไรเข้า
งานไม่ขาดเขา พริกเยอะ
เดี๋ยวน้ำบ่ทันได้ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหา
พี่ก็ให้ก้อย
ปาดแม่กัน เกลือหองามๆบ่มีเนาะ เกลือลงไปก่อน ปั๊บ
ต้องโยกไว้นำ
ต้องโยกน้ำ
เออ
อันนี้น้ำซุป ไอ้เบิด อุ้ยเนี่ย
อ้าว นี่มาแล้วมาไง
ดีไม่ใส่ทั้งถ้วยเลย
เรือก้อยชายของกู
ใบมะกรูดครับ
เออให้ติ๊กไว้นั่นได้พอไป มีแง่นั่น บ่
พ่อก็สิไปคือกันแต่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ใส่ลงไปครับ
เออย่าแล้วมันหอน
ใส่ลงไป
อย่าอย่าอย่าเผ็ดเลยเด้อ
ให้สวย
อันนี้บ่เผ็ดครับตัวนี้
อย่าบ่เผ็ด
อันนี้แบบบ่เผ็ดก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงใหม่
เอาเอือกินมาอย่ากันก็บ่มา
เออได้
มันเลยเยอะเนี่ย
ลาบเป็ด
ได้ครับหรือเปล่า
ใช่ไหมพี่เบียร์
ได้เมื่อหรอวะ
ยามเมื่อ
ลาบเป็ดสูตรอีสานอร่อยครับ
ในเมื่อ
ใส่ข่าเผา
เขาก็พ่อ
ข่าเผาเรามาตั้มตั้มทอดแตกๆนะมาใส่ นี่ครับ
ยามแต่ว่าถ้าเหลือเมื่อแต่เจ๊เสาคนแต่เจ๊เพื่อนมา
ดาบจะน้ำลายรับแบบ
ถ่ายรูปไว้เมีย มีเกี่ยวอะไรกันหรือว่าแต่ผู้เดียวกันเลย
อยู่
มีอะไร
ตัวนี้
ไปหมดแล้ว หาไปไปหลบ หรือว่าหมด
ตัวไหนบ่ได้ลบอะไร
เข้าไปดูไม่เห็นมีเลย
อ้าว เบิ้งโฟมเดี๋ยวเอา
นี่ ปุ๋ยใส่อาหาร
โฟม
อ๋อ
คือ
แอบว่ะ
ว่าถ้าพอพัน
อันนี้ผงนัวครับผงนัว
ลูกออด ลูกออดมันหลายเลย
ใส่ไรบอดี
ผ่านไป
โมเมนต์ใส่ลายแสบหลาย
นัว ปูนไปเมืองของเด็ดของเด็ดคือตัวไหน
เดี๋ยว
ระวังน้ำมันกระเด็นใจเลยเดี๋ยวถอดแล้วกันกระเด็นเออ
จ้าอยู่ เนี่ยก็ยังไม่อยู่ที่บ้าน
ก่อยหมูดิก่อยหมูไปไก่เย็ด
อืมนี่ว่าเนี่ยทำอาหารเสร็จยัง
หลบขนาด
ค่ะเดี๋ยวเรื่องหวยนะเดี๋ยวเรียกพวกมาด้วยหัว หัวด้วย
นี่ที่เด็ดเขา ถอดแว่งหมี่เอา
ใบขนุน
ใบขนุน
ไอ้เดี๋ยวนี้เขาจะกินก็ ใช่เนี่ยอย่างนั้น
นี่ตัวนี้ไม่เผ็ดเสร็จแล้วครับ ใส่หอม ใบมะกรูดนิดนึง ใส่ลายบ่ได้ยี่แงะ
มันคือประกอบอ่ะนี่ประกอบไปเลย
กรอบว่าท่านเอาขึ้นน้ำมันมันสีหกกรอบเอาขึ้นก็แล้วเนาะ
มันมาต้องประกอบ
ให้มันออกสีมันมนๆเหมือนกัน
นี่น้องตองเขียนหน่อย
ใบใบอะไรมันก็ได้
เอออ๋อมันมวนสั่นกรอบแล้วน่ะ
ใบหม่อน
อ้าวน้องตองน้องตองดูก่อนน้องตองว่าลูกอะไรคะน้องตอง ให้น้องตองว่าก่อน
กุ้งต้ม
ไม่ไปให้เขาถอด
ปากกา
ต้มกุ้ง
น้องตองเนี่ย
กินกันเลยเลย
ครับพร้อมเสิร์ฟเลย
พร้อมเสิร์ฟ ไปจ้า
เนี่ยแผนกเสิร์ฟ
ตัวนี้
วาย
เด็กเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟ
เสิร์ฟเด็กคือเด็กเสิร์ฟ เสิร์ฟเด็ก แต่ไม่อยากเสิร์ฟเด็กเยอะ
โอเคตัวนี้ ไม่เผ็ดไม่ใส่เลือดครับเสร็จแล้ว
ไม่เผ็ดตัวนี้แบบไม่เผ็ด แบบโบเผ็ด
แบบบ่เผ็ด
นี่กระแบ่งออกมาส่วนหนึ่ง คนที่ชอบกินเผ็ดก็กินเผ็ด
ไม่เผ็ด
คนที่มักกินแบบบ่เผ็ดก็ แบ่งเอา
อันนี้ใส่เลือดเนาะ
ตัวนี้ใส่เลือด
จะขอบคุณจะขอบคุณ ไปไม่เกี่ยวบ่
โอเคครับตัวนี้
จับไปเลยนะ
อันนี้ห้ามใส่เลือดเอาตัวนี้เข้าไปเลยได้ อันนี้จะใส่เลือด
อืมเลือดที่เท่ากันตะไคร้ออกมาเลย
ครับตัวนี้เลือดขันตะไคร้ ใส่ไปเลยครับนี่ ตัวนี้เด็ด
เขาลืมมา
ปึ๊บ
พอต้องไปบุญ
รสผัดเผ็ดเนาะ อันนี้จะเผ็ดนิดนึงครับ ใส่พริกเพิ่ม
หนึ่งช้อนพอพอพอ พอแล้ว
นิดนึงครับ
พริกตัวนี้มันเผ็ดแห้ง
ใส่
น้ำปลาเพิ่ม
ปลาเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเราใส่เลือด
ใส่เลือดแล้วมัน
มัน
มันจาง
มันมันจาง
มันจาง เรียบร้อยครับ
เสร็จตัดเรียบร้อยเพิ่มหอมอีกปะ
เพิ่มครับเมนูลาบเป็ดเพิ่มพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยว
ไทยไม่ควรนั่งกันได้ผม ลงอีสานอร่อย
อ่ะเรียบร้อย
ต้มเอาไปแล้วปะ
ต้มหม้อต้มอยู่
วันนี้ เอาชิมมึง
เดี๋ยว นิดนึงครับ
ใส่โฟมเขา
อ๋อ
ต้มเอาต้มไปด้วยเลยนะ นางเตียงมาพอกันเนาะ จานเอาไปหมดแล้ว
นางเตียงบ่พอกันดอก
นางในบ้านเลย
ในนั่นแหละ
จัดก่อนครับ อันนี้ใบมะกรูด
ทีเด็ดเอามาลงเนี่ยใบมะกรูดทอดครับ
อันนี้พริกทอด
พริกทอด ลงไป
แม่นบ่ใบมะกรูด
อืม
ใบมะกรูดให้ใบมะหมี่
ใบ
ไม่มี
มี่
โอ้ย
ใบมะมี่ใบมะกรูดอยู่นี่
นี่นี่อยู่นี่
หลงสาว
หลงสาว
เดี๋ยวชิมก็ได้
อ่ะ
ชิมชิมได้ปะ
เนี่ย
ต้น
เรียบร้อย
ต้นชิมกันนะ แล้วรอชิมลงเพชรลงอันนี้กันนะ
เรียบร้อยครับลาบเป็ด ซิมึงพอตอง
นี่ครับลาบเป็ด
อืม เออ
สามโลพริก
มาพริก
ตัวนี้ก็ ลาบเป็ดเดือนนะครับเดือนนี้ตัวนี้อันนี้กระเทียม
เออ
แล้วแต่คนชอบนะ
สอนตัวนี้สอนเบอร์ใดนี่
ชอบ
ส่วนเบอร์สิบหก
สอนเบอร์สิบหก
เออ
เอา
หัว
บอกไปฝุ่นบอกอันแดงๆกันสิ
เอาเดี๋ยวเราไปทายทายถ้ามึงเห็นบ้าหาไปเห็น
กันไหน
อยู่เกาหลี
โบย
เนี่ยเกาหลีหมดเลยล่ะ ถึงเรียกเห็นตังเขาเรียกตัวตัวไหนเลย
อันพัก พักที่อันทอดมันบ่เนี่ยอันใบ มะกรูดทอดเอ้ยบ่แม่นดิใบหมี่ใบหมี่
ใบหมี่
ใบหมี่ภาษาไทยเอิ้นใบขนุน อ่าพริกทอดครับ หอมขึ้นดังเลย สุดยอด จังไดครับฝากติดตามมึงเด้อครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปยกไปครัวเฮา
หยังไปเอาหยังนั่นเราขวดหน่อยนึง ทางบอลคุณ เอาออกจากหลังเออสองขวดขวดเนื้อมาให้
แสดงว่ามึงบ่หมด
เหลือต้องเก้าขวดพุ่นเมื่อวาน
โอ้ยกินตอนแรกตาย
ตัวตัวตัวฝักยาว ตัวฝักยาว
อุ้ยยังไงนี่
อยู่ใช้บ่
โอ้ย ตับคือดำคักแท้ นี่ตับหมูครับ
มันยอมกินพริกนี่ล่ะ
<laughs>
เพชรของแกเลยหน่วยเดียว
ไปยกเสียงออกไป
เนี่ยป้ากินข้าวยัง
กินแล้ว
กินข้าวยศกินหมากแล้ววันนี้โอ้ยหนอบ่ได้กินนำกันจ้ะ
ลาบเป็ดจังเห็ดมุนได้แท้
ลาบเป็ดลาบเป็ด
โอ้ ลาบเป็ดถ้าพ่อจะไม่เห็นมุนอ้วนจะไม่เห็นลาบหมูมุน
ยายไม่ยื่นใส่เขาหลาย
เอ้าถ่ายรูปไว้นี่
อีสานออดหลอด
ปลาทูเหลือคือครึ่งโต
ว่าเดี๋ยวปลาอาเชมอน โมเมนต์ปลาอาเชมอนเหรอ
อ๋อปลาทู
ให้เราตัวนั่งแล้วนะ
โอ้ยพัดลมพ่อกัน
นี่ลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ดอีสานออดหลอด
อันนี้ลาบเป็ดครับ
เดี๋ยวอันนั้น
สุดยอด
เยี่ยมจริง
พูดของของแก้มมัน ของกับมันผักหมูพริก อ้าว
ๆนี่ใบมังมี่
ไม่ไม่
ใบมังมี่ ใบมังมี่
เอาไปจานนึงนะจาน
ใบมังมี่กินกับกับลาบ
น้ำก็ได้มันมาพ่อกันนะ
อร่อยจริง
ไปตาเอาต้มอีไปตาเอาต้มอี
แบ่งออกไปละขายละเขาเอาเขา
ไปหลามจุกมันนั่นน่ะน่ะ
ของเขามันคือวันนี้หอมเสียของเขาที่นี่อ๋อ
นั่นได้
เขาออกหน้ากล้อง
เออ มันแต่หอมเขียบมันเขา
หอมแก้วเขาโรยหนามันงาม
ๆ นี่สลาย สลายทะเลโอ้ยสลายสลายน้ำจืด อร่อย
นั่นเอาโฟมเขาขึ้นไปคุณน้ำจานเปล่าน้ำ จานเปล่ามาในทีละสอง
เสียบอลนะเพ่น
ไปหันน่ะ
เยี่ยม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 
พี่น้องพี่น้องข้างจุลินครับสีขอ เพิ่นมาต่อยงานบุญกัน
เกาหลีผู้ใดนี่
ยักแซ่บ
เกาหลี
ยักแซ่บบ่แซ่บกินลงไปก็อร่อยไปหมด
อร่อยไปเบิดบ่ยั่งเลยบ่
บ่ยั่งจักอย่างสอกินเกลี้ยง
อาหารสลาย
ใบบักหมี่ครับ
ใบบักมี่ อาหาร อีสานบ้านเฮามี
อันนี้ลาบเลือดชนิด
ใบแบบมี่ภาษาไทยมาขนุน
ลาบซุปบ่
จานเบิดนะ
แปลเขาฟังมันดีเนาะ
ยาขาเสือมาให้นะว่าวแน่น่ะ
อืมยาขาเสื้อดิ
บ่มีจานตักเขา
อืมกินเกลี้ยงเลย
จาน จานเดี๋ยวใส่
ออกความเห็นเนี่ย
จานอยู่หลังบ้าน
ขอคอมเมนต์แหน่จังหน่อย
หิวเขาโน่คอมเมนต์
อันโนคอมเมนต์
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บว่าอะไรสัมผัส
แซ่บหลายอีสานบ้านเฮา
จะเอายาขาเสือมาให้อันนั่นเนี่ยโอ้ เอาเอาน้ำว้าวกันก็ได้ไว้ให้ ไว้ให้น้ำว้าว
ลาบตัวนี้ลาบเป็ดด้วยครับเด้อ
อ่านี่
ลาบเป็ดเล็ก
ยา ขาเสือมาน่ะ ปากมันต้องยาขาเสือตามมันบ่
ตัวนี้ยาขาเสื้อเด้อ ยาขาเสื้อ อร่อย
ปาบ
อืม
อย่าแตกปวดออกมาเด้อ ทั้งพี่ทั้งพี่นะจ๊ะ พี่ทั้งพี่
จังกี้จังกี้อยู่บ้านไหนกับบ่มาอยู่กับ
พี่พี่
ใครล่ะพออยู่
ปลาเอาหรือบ่ ปลาเอาก่อนนะ เฮ้ย
สุดยอดยกมือ
นี่ครับพี่น้องครับ
สุดยอด อีสานบ้านเฮามีจังซี่อาหารอีสานบ้านเฮา
ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่เนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือ ตามประเพณีคือกินลาบเป็ดลาบไก่ปกติ
หนูใหญ่ไปไหนกินอยู่ไว้มากินเป็ด
ก้อยปลาซิวก้อยปลาแซลมอนก็มี
ไหนยังไงแต่เพิ่นอิ่มอยู่
นี่ ครับผม เดี๋ยวพี่น้องอีสานเนาะ มื้อนี้
เออบอกลาเลยบอกบอกบอก
ได้กินข้าวแล้ว จะได้การฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำในเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าสิรอ
จ้าพี่น้องหลายแห่ง
ตอนนี้เรากินกันอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
ขออนุญาตกินข้าวก่อน
ครับ สวัสดีครับ บัตรแขก จ้าแหละ
ร้อยยี่สิบกับ
ยังคืออิ่มหลังเพื่อน
กินข้าวซ่า
ที่เขาจะ
ของมันก็ร้อยยี่สิบกับแม่น
กินหมู
สักข้าวนะของเรามันเป็นร้อยเออ
คนใหญ่เล่า
พอกันอิ่มกันหมดแล้วครับ เรียบร้อย
เออ เดี๋ยวถึงยังติดตามอยู่กับฝากติดตามเรื่อยๆครับอีสานอร่อย
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์
กดแชร์กดไลค์เอาไปหลายๆนี่ของเก่าเข้ามาสวัสดีครับ